ฮัลโหลครับเป็นไงบ้างครับ ไอ้ตัวคอนเช็ด
จำหมดแล้วกัน
มาดิ
อ๋อแม่งเต็มหน้าเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยใจเย็น ผมตีข้างหลังไว้เดี๋ยวลงชั้นสองนะ
เฮ้ย ไหนเนี่ย น็อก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 
ลวงหน้าเบียร์ สองตัว
แป๊บนึง
ขวาตัวหนึ่ง
ข้างบน ดีแม็กซ์นะ ห้องใหญ่กลาง
โดด
โดดว่ะ ไม่ให้เธอไป
ไม่ให้ไปดิจะไปไหนแล้ว
โดดมา ไปบ้านนี้
Watch out!
น้องแล้วน้องแล้ว ตรงนี้มี AK ใหม่
ใช่ คุยก่อนคุยดิคุย
เฮ้ยเพื่อนมา
เพื่อนเขาอยู่ไหน ฮัลโหลครับ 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 ฮัลโหลครับเป็นไงบ้างครับ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นก่อน
ฮัลโหลครับเป็นไงบ้างครับ ไอ้ตัวคอนเช็ด
จำหมดแล้วกัน
มาดิ
อ๋อแม่งเต็มหน้าเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยใจเย็น
<laughs>
เจื้อ
พี่แกบอกเลยโอ้ยไม่เต็มหน้าเลยเฮียว่าไงนะ มีมินินะเนี่ย
แล้วเห็นปะ
ไหนอ๋อเห็นแล้ว
Marked a location.
อุ้ย
หัวแตก
โดนเฉย
เฮ้ยเฮ้ยไอเบียร์เบียร์เอาดีๆนะ พูด ตายตัวหนึ่ง เจ็บแล้วซ้ายอ่ะ ไม่เจ็บเพื่อนตัวแรกว่ะ
มาแล้วไอ้หลบมาดิ อุ้ย หลบได้ปะ
ไปเลย โอเคไป ไปเอาแล้ว
ไปไหนมานี่ เดี๋ยวเอานะ
แต่ปั๊มยาก่อนได้ปะ
ได้
ด้านล่าง
Watch out!
เชื่อ แต่ก็ครับนั่น
มันตั้งใจ
คุณบาผมขับรถอะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะโอ้คุณไม่มั่นใจผมเหรอผมมั่นใจคุณยิงนะ ทำไมงั้นคุณขับเลย ผมมีน้ำมัน
I need a side scope.
ผมเติม ให้
แล้วจะบังคับ แบบที่หนึ่งปะ
เหลือไม่ครบแล้วไปบ้านขวา
ไปบ้านสองชั้น
หน้าเรา อะไรอ่ะคุณโดดออกไปอย่างนี้เลยเหรอ
ผมแพ้แล้วผมเอาผมไม่ลงหรอก
อย่าเลย
ผมเองเจ็บแล้วไง
โคตรโหดโคตรอันตรายอุ้ย ไปบ้านนี้วะ
Enemies ahead!
เร็ว ตัวไม่ชัดเลย คุณเอาบักกี้ตามไปนะ
โอเค เดือเชื่อ บ้านไหนอ่ะบ้านยาวเหรออ๋อเห็นแล้ว ไปสองตัว
อุ้ยผมโดนยิงหัวแตก เอ้ยคุณทิ่มขวาดิผมชนขวาแล้ว โอ้โหโทษทีว่ะ เพราะผมมันคมเกินไป
เฮ้ยมีตัวบนบ้านอีกว่ะ
ใช่เหรอ
ฝั่งไหนฝั่งไหน
รอแป๊บนึงนะ
ใช่ป่าวะ
คิดไปเองวะ เออคิดไปเอง
เย็น
บ้านไหนอะบ้านบนเหรอ
เออบ้านบน
ขับไปเลยครับคุณปาดเลย
เห็นมันอยากนอนอยู่
คุณปาดไปผมก็ยิงน็อกแล้วแค่นั้นนะ เอา ใครอยู่บ้านไหน
มันอยู่กำแพงเว้ยนอนอยู่กำแพง เฮ้ยเรารู้แล้วในถัง แบบ
เรียบ
กำแพงตัวหนึ่งในถังตัวหนึ่ง
เดี๋ยวปลาเข้าถังนะไอ้ปลากำแพงเลย
เจ็บนะ
เอาดิ
เฮ้ยเหลืออีกเฮ้ยเหลืออีกสองตัวเลยวะ
เอาดีเดินแล้ว สองก็สองที่เราก็มีสองอ่ะ มีตัวไกลตัวนึงกำลังวิ่งมา
Enemies ahead!
เบียเห็นตอนซูมข้างบนหลังคาบ้านบนหัวเบีย โอ้โห
ตอนน็อก
คุณไฟบิน
น่ารักจังน่ารักเฉย
ฝั่งตรงข้ามบ้านไอ้นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้บอกแล้วเขาอยู่คนนู้น
อันเรา
หัวตัวหัวตัวหัวตัว
คุณโม้ปะเนี่ย
ไม่บอก
คุณเอาขวาเลย
โอ้ก็แย่แล้ว โหนั่นไหนปะเนี่ย
ไอ้ระวังเนินขวา
หนึ่ง
ซ้ายตัวหนึ่งอุ้ย
สอง
คุณโดนไฟอ่ะ
ลงมาล่างไอ้นักเยอะแล้ว
อันหนึ่ง
สองนักสอง มันนักสองเรา
คือมันเอาวะ เชิงยิงเจ็บแล้วดึง นี่
แสดงว่าครบสี่เลยวะ
ครบดีรออะไรอ่ะ อุ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย ยิงเชิงปั๊มยาเป็นไงล่ะ อดไก่ โอ้คุณนะ
เออ